นะครับเพื่อนๆก็ Ford T6 ครับเพื่อนๆวันนี้ใส่ปีกนกปรับองศาครับ ก่อนหน้านี้ใส่ปีกนกมาแล้วการตั้งศูนย์ขับขี่ปุ๊บ มีเสียงดังนะครับผมเราได้จับการเปลี่ยนปีกนกให้แล้วเอามาดูเรื่องตั้งศูนย์กันหน่อยนะครับผมสำหรับหน้ายางรถทุกคันนะครับหน้ายางจะลบประมาณ2 มิลนะครับหรือไม่ก็ลบศูนย์นะครับบางคันที่เกิดปัญหาล้อสั่นนะครับผมก็ ต้องทำให้ล้ออยู่ที่ศูนย์นะครับไม่ให้ลบนะครับ หรือว่าถ้าลบก็ลบประมาณ 2-5 มิลไม่เกินจากนั้นนะครับเพื่อนๆ นะครับตอนนี้มุม camber นะครับลงเป๊ะเลยการขับขี่ก็จะขับดีนะครับ 100% เลยครับผม ศูนย์นี้ตั้งศูนย์ง่ายขับดีเยี่ยมเลยนะครับ นะครับ เอาละโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวดูตอนนี้ก็ปีกนกเราก็ติดตั้งให้แล้วครับนี่ครับของ handmade วันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์นะครับผม สินค้าคุณภาพของเราอีกตัวครับ สำหรับคันนี้ทำความสูงมาที่2 นิ้วครับ T6 นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ